สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอรุณีเมธิโยธิน นักวิชาการแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ผู้แทนอ่านข่าวประชาสัมพันธ์ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายบรรพต โพนุส สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมคณะทำงานในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ซึ่งประกอบไปด้วยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัด สำนักงานเลขานุการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และคณะกรรมการวัดอุดมธานี กำหนดทอดพระกฐินพระราชทาน ในวันเสาร์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดอุดมธานี พระอารามหลวง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก โดยมีพระครูปริยัติโพธิสุนทร เจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายก เจ้าอาวาสวัดอุดมธานี เป็นประธานการประชุม โดยประชุมดังกล่าวเน้นย้ำการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามนโยบายของจังหวัดนครนายก เวลาต่อมา นายบรรพต โพนุส สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายบรรจงแก้วลอดล่า นิติกรชำนาญการ ร่วมประชุมชี้แจงขับเคลื่อนโครงการ เพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับในระดับจังหวัด ปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบวิดีโอทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ วันพุธที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายบรรพต โพนุส สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ ตลาดนัดชุมชนคนไทยยิ้มได้ ศาลากลางจังหวัดนครนายก กิจกรรมประกอบด้วยตัดหญ้า ตัดแต่งต้นไม้ เก็บขยะมูลฝอย ล้างทำความสะอาดตลาด และปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณ ต่อมาในเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา นายบรรพต โพนุส สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายจิรพัฒน์ลือโฮง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ บรรยายให้ความรู้เรื่อง สิทธิที่พึงได้ของแรงงานนอกระบบ ในโครงการเสริมสร้างทักษะแรงงานด้อยโอกาส ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนจังหวัดนครนายก ภายใต้โครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากครั้งที่สี่ จังหวัดนครนายก จัดโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดนครนายก ณ วัดกุฏิเตี้ย ตำบลอาสา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก
หากท่านมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรของหน่วยงานหรือส่วนงานในจังหวัดนครนายก ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ